หลังจากข่าวลือที่ว่าเซนได้รับ iPad วิเศษเป็นของขวัญนั้นได้หลุดออกไป ทำให้คนร้ายรู้และพยายามจะบุกเข้าไปเพื่อแย่ง iPad วิเศษนั้นมาเป็นของตน ขณะนั้นเองที่เซนเผลอลุกไปหยิบผลไม้มากินนั้น คนร้ายก็ได้บุกเข้ามา
เธอคือใคร เธอคือคนร้ายหรือเปล่า
ฉันรู้นะว่านายมี iPad วิเศษ
ฉันไม่ให้
ส่งมานะ
ฉันไม่ให้
จากนั้นทั้งสองก็ได้ต่อสู้กัน จนทำให้คนร้ายถูกพลังงานบางอย่าง ดูดเข้าไปยัง iPad วิเศษของเซนทำให้เซนเริ่มหมดแรงและเกือบสลบไป เรียวที่เป็นนักดนตรีซึ่งกำลังเล่นดนตรีอย่างสนุกสนานอยู่นั้น จู่ๆคนร้ายก็ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้า
เฮ้ย นายคือใครอ่ะ เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ช่วยด้วยคนร้ายบุกเข้ามา
นายมานี่นะ
ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน และด้วยพลังของกองนั้นทำให้คนร้ายได้กระเด็นเข้าไปยังป่าวิเศษ ณ ป่าวิเศษแห่งหนึ่งที่ซึ่งสัตว์วิเศษอาศัยอยู่เพื่อปกป้องผลไม้วิเศษนั้น
ดูสิดูสิผลไม้วิเศษของเราโตขึ้นมากแล้ว
ใช่สิใช่สิ
แล้วมันวิเศษตรงไหนหรอ
ถ้าเรากินมันแล้วเราจะขอพรได้หนึ่งข้อ งั้นส่งผลไม้วิเศษมานะ
ไม่มีทาง
สัตว์วิเศษทั้งสามจึงเริ่มต่อสู้กันเพื่อปกป้องผลไม้วิเศษของเขา แต่แล้วขณะนั้นเองที่สัตว์วิเศษใช้พลังมากเกินไปทำให้เกิดความผิดพลาด จึงเกิดหลุมดำซึ่งทำให้ผลไม้วิเศษและคนร้ายถูกดูดเข้าไปยังเมืองแห่งหนึ่ง ณ ปราสาทแห่งหนึ่งที่ซึ่งสงบสุขนั้นกำลังมีเมจิกแคททั้งสองกำลังนั่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆผลไม้วิเศษก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า
เอ๊ะนั่นมันผลไม้วิเศษในป่าของเรานี่
จริงด้วยมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
ขณะที่ทั้งสองกำลังหยิบผลไม้วิเศษนั้น คนร้ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
งั้นส่งผลไม้วิเศษมานะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ทั้งสามจึงเกิดการต่อสู้กัน แต่แล้วเมจิกแคททั้งสองก็เริ่มสู้ไม่ไหว เซนที่เพิ่งฟื้นเห็นเหตุการณ์ จึงคิดจะหยุดทุกอย่าง แล้วตามเพื่อนๆใน iPad ของตนมาช่วย ทุกคนจึงรวมตัวกันต่อสู้
ในที่สุด พอแล้วฉันยอมแล้ว เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
แน่ใจ
แน่ใจนะแน่ใจ
นะ โอเค
โอเค
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน
เรามาเป็นเพื่อนกัน
และเซนก็ได้ปิด iPad ของตน เพื่อที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียน ณ โรงเรียน SMART-i Camp
เฮ้ย นี่พวกนายนี่ มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันสิ
และทุกคนก็เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข